รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีความรักทุกเพศทุกวัย ทุกอารมณ์ทุกก๋งก๋งขอรับ
คำเตือน โปรดกด pause และอ่านก่อนครับผม มุกุมุกุ present
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับจะมา
ไม่เชื่อดูนาฬิกาเลยครับ
ดูนะครับ
อีกแค่45 นาทีก็เที่ยงคืนนะครับ
ครับไม่ทราบวันนี้พี่เจมส์จะมีอะไรมาโชว์เพื่อนๆอีกไหมครับ
ก่อนอื่นนะครับเราได้เลือกเวลาครับได้เลือกเวลาอันระหว่างวันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับทำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเราได้มุ่งมั่นในการทำงานให้เพื่อนๆดูขนาดไหนครับ
ครับ
วันนี้ครับพวกเรานะครับก็มีอะไรให้เพื่อนๆดูครับ
ครับ
ไก่ครับ
ไม่ใช่ไก่ครับ
ไม่ใช่ไก่นะครับ
ไก่กินขนมปังครับ จะบ้าครับน้อง ไม่ได้11กว่าแล้วเนี่ยพี่ไก่กินขนมปัง
วันนี้นะครับเราก็จะเอาเรื่องคุณธรรมนะครับเกี่ยวกับหนังสั้นของเรานะครับใช่ไหมครับพี่พีท
ครับที่น้องๆท่องกันหน้าแถวทุกวันนะครับ
เรื่องไหนที่คุณอยากรู้เรื่องไหนที่คุณสงสัยกับผมแชลมแอนด์พีทจะพาคุณไปดูเองครับไปดูกัน
ไปเลยครับ
ปิ้ว
หัวข้อในวันนี้
ถ้าในวันนี้เราจะทำการอธิบายเรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์8ประการ คุณจะชอบหรือไม่ ถ้าชอบให้โหวต หรือไม่ชอบก็ต้องโหวตครับ
สนับสนุนโดยบุกุบุกุ
นักเรียนโรงเรียนพรุพีพิทยาคมจะต้องมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นประการดังนี้ ข้อหนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ ข้อสองซื่อสัตย์สุจริต ข้อสาม มีวินัย ข้อสี่ใฝ่เรียนรู้ ข้อห้าอยู่อย่างพอเพียง ข้อหกมุ่งมั่นในการทำงาน ข้อเจ็ด รักความเป็นไทย ข้อแปดมีจิตสาธารณะ
ข้อเก้าแหกกฎจังหวัด
ข้อที่หนึ่งรักชาติศาสน์กษัตริย์
ข้อหนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ เฮ้ย เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกัน
ข้อที่สองซื่อสัตย์สุจริต
ข้อสองซื่อสัตย์สุจริต
ข้อที่สาม มีวินัย
ข้อสาม มีวินัย เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปตัวนี้วะ ตัวดีๆเออตัวดีหน่อยมาจับมือกันหน่อยมือกันเลยนะ
ข้อที่สี่ ใฝ่เรียนรู้
ข้อสี่ ใฝ่เรียนรู้ เฮ้ยเดี๋ยวที่พวกมึงติดเรียนได้ยังวะยังเลยไอ้ปอ
ข้อที่ห้า อยู่อย่างพอเพียง
ข้อห้าอยู่อย่างพอเพียง
สุผักคิดเองครับ
ข้อที่หก มุ่งมั่นในการทำงาน ข้อที่หกมุ่งมั่นในการทำงาน ข้อที่7รักความเป็นไทย
ข้อ7รักความเป็นไทย
ข้อที่8มีจิตสาธารณะ
ข้อ8มีจิตสาธารณะ คุณสองคนไปเก็บขยะทางโน้นอีกสองคนทางนี้ส่วนคุณทางนั้นพวกเขาปฏิบัติ ผมเป็นนายทู ไม่ใช่
สนับสนุนโดยบุกุบุกุ
เฮ้ยก็ตายกันแล้วนะ
เอาเลยครับ
เอา
ผมกำลังเล่นเพลินอยู่พอดีเลย
ครับ
ก็กำลังใกล้เที่ยงคืนเลยนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ครับมันก็ทำมุมอยู่พายส่วน4เรเดียนนะครับ หรือว่า30 องศา
ต้องครับ
ครับไม่ใช่ครับนี่เราต้องพูดจบแล้วนะครับกล่าวจบกับน้องๆครับ
วันนี้ครับพี่เชฟก็จะพูดถึง Facebook นะครับ
ครับ
น้องๆบางคนนะครับ ที่อดหลับอดนอนนะครับ เล่น Facebook ใกล้จะเที่ยงคืนนะครับ กรุณาครับเล่นน้อยๆหน่อย ส่วนพี่พีชเมย์จะพูดหรือเปล่า
ครับสำหรับผมนะครับ การเล่นกีตาร์ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
มันเป็นฟิสิกส์ใช่ไหมครับ
ครับ
harmonic
harmonic อย่างง่ายนะครับก็คือการ
การสั่น
มันไม่เกี่ยวกันนะครับ
มันไม่เกี่ยวครับ
ครับ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้
ครับ คืนนี้ครับคืนนี้
เอาคืนนี้
ครับคืนนี้
จากที่ได้ชม หนังสั้นนะครับ ของพวกเรามานะครับ
เพื่อนๆทำข้อไหนเป็นบ้างครับ ข้อ1ถึงข้อ8ครับ
ส่วนผมคิดว่าทุกคนนะครับ จะชอบข้อ9ของเรามากเลย
ครับ
คือว่า
แหกกฎทั้งหมด
ส่วน ไอ้หมอนี่ครับ ดูหน้ามันดีครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยว ลิขสิทธิ์นี้มาจากพี่เนครับม.5/2 ครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ จากที่ได้ดูคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อะไรนะครับ
ช่วยโหวตหน่อยครับ
พูดดังๆก็ได้พี่
ครับ
ที่ว่าไม่มีสคริปต์ก็คิดสดๆครับ
คือรายการของเรานะครับ เหมือนรายการ VR So ครับไม่มีสคริปต์พูดสดๆครับ
ผมมีเลย
บอกเลย บ๊ายบาย
นะ
喪失もうなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの。 Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. If that answer is no, what should I do? Should I cry, should I die, or go crazy and then fly? Better yet, should I kiss myself, don't lie. Wake me up, wake me up, wake me.
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธิบัติโพเพชรครับ ชื่อเล่นชื่อพีทครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโปโกพีท
สวัสดีครับ ผมชื่อนายยิงชัยพิมพ์ใจครับ ชื่อเล่นชื่อเต๋าขอรับ เด็กให้เพื่อน
สวัสดีครับ ผมนายนภัสนิติดมเรียกชื่อเล่นว่าชินจัง
กล้องหาย สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ
ไม่ถึงเด้อ สวัสดีครับ ผมฤทธิเกียรติคงกลับครับ เรียกสั้นๆว่าแชมป์ครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มาเป็นเรื่อง
สวัสดีครับ ผมพานุพงศ์ลุงทองครับแค่ครับ
เอฟเฟกต์